I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อ เฮ้ยโดนปล้นเหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันทิ้งร่องรอยไว้นะแสดงว่าเรากลับไปปล้นได้ครับโอเคก็เดี๋ยวนะสวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ซอมบี้บุกพอดีเลยโอ้โหตรงนี้โดนระเบิด ซี โฟร์ ไปหนึ่งลูกครับ โดนไปสองลูกตรงนี้ ของหายเนาะ แต่มันเข้าถึงข้างในไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยครับถ้าเราไปปล้นบ้านคนอื่นเราก็จะมีโอกาสโดนปล้นแบบนี้เนาะถึงแม้ว่าเราจะมีหมากี่ตัวก็ตามนะครับน้องหมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เออ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมก่อนแป๊บหนึ่งทุกคนพี่ผมเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าเอาชุดซ่อมแซมดีกว่าจะได้ของเยอะขึ้นนะครับ นี่ เวลามันพังเราจะได้ซ่อมแล้วเราจะได้ของเยอะขึ้น ตึง ชุดนี้ได้จากการเติมเงินนะครับ โอเค ปึ้งอ่าสร้างก่อน กำแพงตรงนี้ก็พังเนาะ มีซอมบี้ตุยตรงนี้ด้วยครับ สร้างทับไปเลย <laughs> ทับขาไปเลย ยังไม่รู้นะว่าไอ้ บ้านที่มาปล้นเราอะเป็นบ้านอะไรเดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกครับเดี๋ยวขอจัดก่อน ตรงนี้ก็โดนเหรอ แสดงว่าบ้านผมนี่โดนระเบิด ซี โฟร์ ไปสามลูกนะครับ โอ้พอๆกันเลยมาไอ้ครั้งก่อนเราก็ใช้ระเบิด ซี โฟร์ ไปสามลูกเหมือนกันทุกคน ถ้าเป็นบ้านหินมันมีโอกาสโดนครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านเหล็กก็ รอดปลอดภัยแน่นอนนะตอนนี้นะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้เลยได้ไหม ตอนออกไปปล้นเลยได้ไหมขอจัดของก่อนแป๊บนึงเตรียมของก่อน เนาะ อ๋อเดี๋ยวตัดไปตอนนี้ดีกว่า ปั่นวงล้อแห่งโอกาส แป๊บหนึ่ง มา อ่าเตรียมของเสร็จ ยังไม่เสร็จดีนะ ดูซิว่าวันนี้จะได้อะไร เพื่อเอาไปทำคอนเทนต์ <laughs> ได้ไก่ห้าตัว ก็ยังดีเดี๋ยวมันก็ต้องมีโอกาสได้ของดีๆบ้างแหละนะอันนี้ระเบิดมาไหม อ่าโอเคไม่ได้ งั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เราไปปล้นเลยดีกว่านะครับจัดของเสร็จเรียบร้อยตึ้มอ่ะโอเคป่ะ อาบน้ำก่อนไหม เดี๋ยวไปตัวเหม็นที่โน่นครับ แล้วก็เผื่อเจอรถมอเตอร์ไซค์จะได้เอาขวดน้ำนี่แหละ ไปใส่นะ เตรียมไว้ก่อน ไปลักน้ำมันมอเตอร์ไซค์จากบ้านที่เราจะไปปล้นตอนนี้นะครับ อยู่ๆก็โดนปล้น นานๆจะโดนปล้นทีปะลุย let's go เฮ้ยผมเอาของมาครบไหมเอาระเบิด ซี โฟร์ มาไหมเมื่อกี้ลืม อ่าเอามาสองลูกโอเคนะครับ ดาบสองอันพอไหม พอมั้ง พอไม่พอเดี๋ยวรู้เองไปลุย let's go บ้านที่เราจะปล้นวันนี้คือบ้าน Gazman หนึ่งหกศูนย์สี่ นะครับ Gazman นะ เคยปล้นหรือยังไม่รู้ แต่ที่แน่มันมาปล้นเราครับบ้านหลังนี้ ขอดูหน่อยซิว่าบ้านข้างในเป็นอย่างไร อ่า เอา มีไม้รอบนะครับ มี อุ้ย มีโลหะ เอ้ย มีเหล็กด้วยว่ะ มีน้ำมัน เดี๋ยวเอาน้ำมันก่อนดีกว่า มีมอเตอร์ไซค์นี่ โอ้โห เต็มถัง ของเรา ของเราดีนะ เอาออกไปหน่อยนึงครับ เอาออกไปให้กับถิ่นฐานหน่อยนึง โอ้ย เสียดายน้ำมัน เออเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้มั้ง เดี๋ยว ฝากระเบิดไว้หนึ่งลูกนะ เดี๋ยวใช้ผิดอัน เดี๋ยวขอวิ่งรอบๆดูก่อนนะครับ มีอะไรมั่ง ไม่มีหลัง <laughs> เดี๋ยวนะ มีหน้าต่างแบบนี้กลัวจังเลยอะว่าข้างในจะมีป้อมปืนอะไม่มีใช่ไหม โอเค ข้างนอกก็เหมือนมีกำแพงไม้กันนะครับ แต่กำแพงไม้แบบนี้เราใช้ขวานจัดการก็ได้ โอ้มีหนามว่ะ แถวแถวอุ้ยทำไมตรงนี้หนามมันเหี้ยนๆนะ ระเบิดตรงนี้ไหม ตรงนี้แล้วกันไหม เอาตรงนี้นะ หรือมุมนี้เดียว มุมนี้ก็ได้ มา ตรงนี้หนามมันไม่ไม่แหลมอะ มันเหมือนมันโดนตัดไปแล้วอะ โอ้โห อุ้ยมีป้อมปืนว่ะ ดิโอ้โห ซอมบี้มา อุ้ยดูกล่องนี้ทุกคน กล่องหลอกปะวะ กูจะเป็นกล่องหลอก เฮ้ยแต่มันมีป้อมปืนนะ แสดงว่าของดีๆน่าจะอยู่ใกล้ๆป้อมปืนครับ ลองคิด ลองคิดดูนะ ถ้าสมมติเป็นเราอะ เราจะเอาป้อมปืนไปตั้งตรงกล่องไหม เฮ้ย เราจะเอาของดีๆไปฝากไว้ตรงป้อมปืนไหม เพราะว่าอย่างน้อยๆอะ ไอคนที่มาปล้นมันก็ต้องโดนป้อมปืนยิงก่อนถูกปะ เออ นะ ถ้าจะจัดการป้อม คือป้อมปืนมันยิงได้แค่แบบ ร้อยแปดสิบองศาทุกคน เอ้ย อื้อหือ เกือบตุย ซอมบี้มา เห็นไหม พอถ้าเราไปอยู่ด้านหลังอะมันจะไม่ยิงครับ มันยิงได้ประมาณเก้า เอ่อ ไม่ใช่ร้อยแปดสิบองศา ประมาณเก้าสิบองศาได้มั้ง เก้าสิบหรือร้อยสี่สิบห้าองศาประมาณเนี้ย ป้อมปืนนะนะ โอ้โห ไม่ได้ ต้องไปตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อื้อ โดนยิงหน่อยนึงครับ ท่องไว้ มันต้องมีสักกล่องที่เป็นของดี ข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ แต่ว่าผมเอาแค่ตรงนี้พอละ ผมว่าตรงนี้น่าจะดี ไปเอามีดมาอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันยังเหลือป้อมปืนอีกหนึ่งอันครับ เอาวะ บ้านที่แล้วเราได้ของไม่ดีมา นะ บ้านหลังนี้เราต้องได้ของดีกลับบ้านบ้างละ อย่างน้อยๆได้ปืนลูกซองสักกระบอกก็ยังดีนะ พอ quest ล่าสุดคือต้องไปจัดการซอมบี้ชั้นสามที่บังเกอร์อัลฟาอีกแล้วนะ airdrop ก็ยังไม่เจอครับ บ่นไปเรื่อย ขอ ฟันหน่อยชุบชับชุบชับชุบชับยังไงคุณพี่นี่ เป็นไงล่ะไม่ยิงเลย ยิงไม่ได้หมดครับเรียบร้อย ทีนี้แหละต้องมาลุ้นแล้วว่า กล่องไหนจะมีของดีๆอ่ะขอลองกล่องนี้ก่อน ใกล้กับป้อมปืนที่สุดนะครับ อืมปืนปืน ไม่ใช่ปืนเราแน่นอนทุกคน เพราะว่ามันมันเข้าบ้านเราไม่ได้ครับ อันนี้ปืนบ้านมันแน่นอน อ่ะ อุ้ย ผิดกล่องผิดกล่อง โอ้ยยังเหลือค่าเสียงอีกตั้งเยอะครับ ปืนพลุสกา ทุกคนเนี่ย ข้อดีของการปล้นครับ แต่ว่านานๆจะเจอบ้านแบบนี้ทีนะ อืม มา แล้วก็รู้เอ่อ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีเหมือนกันนะที่แบบ มาระเบิดตรงนี้แล้วเราเจอห้องดีๆเลยอะเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เจอห้องดีๆแบบนี้นะครับ เวลาที่เราไปปล้นบ้าน เพราะว่าบางทีมันก็มีห้องหลอก มุมหลอก กำแพงหลอกอะไรแบบนี้นะ แต่อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ได้ปืนมาด้วย แต่ผมว่ามันยังไม่พอไง อ่ะ อันนี้ของเราชัวร์ ถ้าปืนที่พังแล้วแบบนี้ของเราชัวร์ครับ ฝากไว้ที่หมาก่อนได้ไหม น้องหมาเอาปืนไปก่อน อย่างน้อยๆถ้าเราตุยตรงนี้ก็สกายังได้กลับบ้านนะครับ สกา เอ็ม สิบหก ยังได้กลับบ้าน สกานี่ต้องไปทำการ ปั่นสล็อตเนาะ นานๆจะมีโอกาสได้ที ดากูนอฟสิอยากได้อะ โอ้ยสายไฟข้างบนไม่น่าจะดีครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีอะไร โอ้โห ทรานซิสเตอร์ นี่ไง เอาไปเลยยกแผง วี เอส เอส เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีอารมณ์จะดีใจเลยเดี๋ยวซอมบี้มา เนี่ยทุกคนเห็นไหมมัน ถ้าเราออกปล้นบ้านอ่ะของมันดีนะ ถ้าเราเจอบ้านดีๆอ่ะ ของมันจะเต็มไวมากอย่างไอ้ทรานซิสเตอร์เนี่ยเห็นไหม ปกติอะถ้าเราไปเก็บตาม map มันจะได้แบบ map ละ สามถึงห้าอันบ้างอะไรประมาณนี้นะ สองสามอันบ้างก็มี อันนี้คือแบบคือแบบเราได้แบบเต็ม max อะเต็มกล่องอะ อืม แต่มันก็แลกมาด้วยการที่ต้องไปทำ quest อะนะ บางอันมันก็ง่าย บางอันมันก็ยาก มันคุ้มไหมมัน เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะถ้าเราจะออกปล้นนะ แต่ว่าของบางอย่างมันก็ได้จากการปล้นนะครับ อย่างเช่น skin รถมอเตอร์ไซค์ เอ่อ skin รถมอเตอร์ไซค์ skin อะไรวะ skin รถมอเตอร์ไซค์แน่นอน แล้วก็ล้อรถ เอ ที วี อะไรแบบเนี้ย บางทีมันก็มี item อื่นๆนะครับ ที่แบบไป drop ตามบ้านคนอื่นเขาอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนด้วยนะ แบบบางคนแบบ ฉันไม่ชอบสายปล้นนะ เพราะว่าเวลาปล้นบ้านแล้วบ้านฉันยังทำไม่เสร็จอะไรแบบเนี้ย เราไม่ได้บังคับกันนะ แค่แบบมาแนะนำเฉยๆ เอาไว้แบบตอนเราพร้อมก็ได้ครับ เดี๋ยวทรานซิสเตอร์ก่อน ทีนี้แหละไป ไปอะไรนะ ไปโรงงานทิ้งร้างได้แบบ ตลอดเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ามีทรานซิสเตอร์เยอะแล้วไม่ต้องไปตามหาบ่อยๆนะครับ เราได้ปืน โอ้โห ดาบ เอา เอา เอาอะไรออกดีวะ เอาไอเนี่ยเอา <laughs> เอาไปเรื่อยดิเอออย่างอื่นช่างมันก่อนเดี๋ยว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  ไปฝากที่รถได้ไหม มาเต็มยังมาเต็มแล้วว่ะ รถเต็มยังเมื่อกี้ คนไทยได้เข้าร่วมแคนแล้ว ใช่คนไทยที่ด่าเราหรือเปล่าวะ <coughs> มันมันเคยมีครั้งหนึ่งครับที่แบบ ชื่อคนไทยเหมือนกันนะ ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้มันจะมีคนที่แบบ เข้ามาด่า แอดมาแล้วก็เข้ามาด่าเฉยเลย ด่าคนในแคนอ่ะนะ อืม ลองดูตู้นี้ดิซอมบี้จะมาไหมเนี่ย จะโอ้โหน็อต หมดแล้วครับเสียงดังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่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 เอาเวนกลับ ไปเลย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราใส่อะไรไปวะมันหายไปอันนึงอ่ะ เนี่ยมันหายไปช่องนึงอะไรหายไปวะ ดาบครบไปครบอะไรหายอ่ะทรานซิสเตอร์เหรอ โอเค รอบนี้เราไม่ต้องแบ่งของนะครับเพราะว่า ไอ้บ้านที่เราไปปล้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากไอ้นักจู่โจมเปิด map ให้นะแต่ว่าเกิดจากการที่มันมาปล้นบ้านเรานะครับ โอเคโอ้ทรานซิสเตอร์อย่างเยอะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ว่าจะทำอะไรนะพอดี ตอนแรกว่าจะหาทำอยู่แหละว่าจะทำอะไรดีแต่พอดีบ้านเราโดนปล้นพอดีก็เลยไปปล้นโชว์เลยนะครับว่าปล้นมาปล้นกลับไม่โกงเนาะ โอเคใครชอบเกมนี้คลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับจะได้กลับมาทำคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัดจบไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย